nithaninlife เล่าชีวิตในนิทาน
สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าความสำคัญบางอย่างในชีวิตเราเนี่ย มันเหมือนมีแรงดึงดูดแปลกๆ หรือที่คนชอบพูดกันว่าพรหมลิขิตนะครับ เหมือนมีด้ายอะไรสักอย่างที่มองไม่เห็น ผูกเราไว้กับใครคนหนึ่ง
อืม ใช่ค่ะ คือความเชื่อเรื่องโชคชะตาในความรักเนี่ย มันมีอยู่ในหลาย ๆ วัฒนธรรมเลยนะคะ แต่ถ้าจะพูดถึงเทพเจ้าที่แบบดูแลเรื่องนี้โดยตรงเลยในตำนานจีน ก็ต้องเป็นท่านนี้เลยค่ะ เย่ว์เหล่า
เย่ว์เหล่าหรือผู้เฒ่าจันทรา
ใช่ค่ะ ผู้เฒ่าจันทรา ท่านดังมากเรื่องการผูกด้ายแดง หงเซียน แห่งโชคชะตา
อ๋อ ด้ายแดงนี่เอง ที่เขาว่ากันว่าผูกไว้ที่นิ้วก้อย เอ๊ะ หรือบางทีก็ข้อเท้าใช่ไหมครับ ของคนที่เป็นเนื้อคู่กัน
ใช่ค่ะ นิ้วก้อยบ้าง ข้อเท้าบ้าง แล้วแต่ตำนานไป
ครับ วันนี้เราก็เลยอยากจะมาเจาะลึกเรื่องราวของผู้เฒ่าจันทราองค์นี้กันหน่อยนะครับ ตั้งแต่ที่มาที่ไปตำนานของท่าน ไปจนถึงความเชื่อที่มันยังส่งผลมาถึงทุกวันนี้เลย ก็อ้างอิงจากข้อมูลบทความต่างๆ ที่เราพอจะรวบรวมมาได้นะครับ
ค่ะเราก็อาจจะลองดูด้วยว่า เอ๊ะ เรื่องราวของท่านเนี่ยมันมีข้อคิดอะไรให้เราได้บ้างไหม โดยเฉพาะอาจจะสะท้อนใจคนที่อยู่ในช่วงวัยแบบ 30ถึง40 ที่กำลังมองหาความสัมพันธ์ หรือกำลังสร้างครอบครัวอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ดีเลยครับ งั้นเริ่มกันที่จุดกำเนิดก่อนเลย ท่านผู้เฒ่าจันทรานี่จริง ๆ แล้วท่านเป็นใคร มาจากไหนครับ
ค่ะ เย่ว์เหล่าหรือถ้าชื่อเต็มๆก็เยี่ยวเซี่ยเหล่าเหริน
ครับ
แปลตรงตัวก็คือ ชายชราใต้แสงจันทร์ ท่านเป็นเทพตามความเชื่อของลัทธิเต่าแล้วก็ศาสนาพื้นบ้านของจีนนะคะ เรื่องราวของท่านเริ่มชัดเจนมากๆในสมัยราชวงศ์ถัง มีบันทึกไว้ในหนังสือชื่อสุยเสวียนไกวลู่
ครับ
แล้วภาพจำของคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นชายชราผมขาวๆ ใจดีๆ หน่อย แล้วก็ถือสมุดเล่มหนึ่งกับด้ายสีแดงๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ภาพนั้นเลย สมุดเล่มนั้นน่ะเขาเชื่อกันว่าเป็นสมุดบุพเพสันนิวาส
โห ชื่อคุ้นๆนะครับ ค่ะ ก็คือบันทึกไว้หมดเลยว่าใครเป็นเนื้อคู่ใคร ส่วนด้ายแดงก็เป็นเหมือนเครื่องมือวิเศษของท่าน เอาไว้ผูกชะตาคนสองคนเข้าด้วยกัน บางตำนานก็จะมีรายละเอียดเพิ่มอีกนิดหน่อย เช่น ท่านถือไม้เท้า หรือว่ามีถุงใส่ด้ายแดงพาดบ่าอะไรแบบนี้ค่ะ แต่หลักๆก็คือ ท่านเป็นเทพผู้กำหนดควบคุมดูแลเรื่องคู่ครอง การแต่งงานประมาณนั้นค่ะ
ฟังดูแล้วพลังของด้ายแดงนี่มันไม่ธรรมดาเลยนะครับ ที่บอกว่าพอผูกแล้วเนี่ย ต่อให้อยู่ไกลกันแค่ไหน หรือแบบมีอุปสรรคอะไรเยอะแยะมากมาย สุดท้ายก็ต้องได้มาเจอกันอยู่ดี
อืม ใช่ค่ะ มีคำกล่าวเลยนะคะว่า ห่างกันพันลี้แสนไกล บุพเพเชื่อมไว้ด้วยด้ายแดง
千里姻缘一线牵
โอ้โห คมคายมาก
ครับ
นี่คือแก่นของความเชื่อนี้เลย แล้วก็มีตำนานเรื่องหนึ่งที่แบบอธิบายที่มาแล้วก็ความขลังของด้ายแดงได้ชัดเจนมากๆ ก็คือเรื่องของบัณฑิตหนุ่มชื่อเหวยกู้ค่ะ เกิดในสมัยราชวงศ์ถังเหมือนกัน
อ่ะเรื่องนี้ผมว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินคลาสสิกมากเลยครับ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ เผื่อบางคนยังไม่เคยฟัง มันมีจุดที่แบบพลิกผันน่าสนใจด้วย
ชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่ใต้แสงจันทร์กำลังอ่านตำราอะไรก็ไม่รู้ดูแปลกๆ ข้างๆ ตัวชายชราก็มีถุงใส่ด้ายสีแดงวางอยู่
ครับ
เหวยกู้ก็สงสัยเนาะก็เลยเดินเข้าไปถาม ชายชราก็เลยแนะนำตัวบอกว่า เนี่ยท่านน่ะเป็นผู้ดูแลเรื่องคู่ครองของมนุษย์ทั้งโลกเลยนะ แล้วที่กำลังอ่านอยู่เนี่ยก็คือสมุดบันทึกเนื้อคู่
พอเจอแบบเนี้ยเหวยกู้ก็ต้องอยากรู้เรื่องตัวเองสิครับ ตามสไตล์คนหนุ่มๆเนาะ
ถูกต้องเลยค่ะ ก็ถามเลยว่าเนื้อคู่ตัวเองเป็นใคร ชายชราก็เปิดสมุดดู แล้วก็ชี้ไปที่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ อายุแค่3 ขวบเอง ที่บังเอิญเดินผ่านมาพอดี เป็นลูกสาวของแม่ค้าขายผักตาบอดนะคะ แล้วก็บอกเหวยกู้ว่า นั่นแหละภรรยาในอนาคตของเจ้า
โห ปฏิกิริยาเหวยกู้ตอนนั้นคงแบบช็อก cinema เลยสิครับ
โอ้ช็อกด้วยโกรธด้วยค่ะ คือเหวยกู้เขาคิดว่าตัวเองเป็นบัณฑิต มีชาติตระกูลดี จะไปแต่งงานกับเด็กยากจนลูกแม่ค้าตาบอดได้ยังไง เหมือนโดนดูถูกอย่างแรงอะ่ะ ชายชราก็แค่ตอบเรียบๆว่าด้ายแดงมันผูกไว้แล้ว เปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอก แล้วท่านก็หายตัวไปเลย
แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับเหวยกู้เขาไม่ยอมแพ้เขาพยายามจะฝืนชะตา
ใช่ค่ะ ไม่ยอมรับแล้วก็อยากจะพิสูจน์ว่าคำทำนายมันผิด ด้วยความโมโห ปนอยากเอาชนะโชคชะตาเนี่ย เขาก็เลยแอบสั่งให้คนรับใช้ไปทำร้ายเด็กคนนั้น
ทำร้ายเลยเหรอครับ
ค่ะหวังจะกำจัดไปให้พ้นทาง หรือบางตำนานก็เล่าว่าถึงขั้นสั่งฆ่าเลยนะคะ แต่ว่าคนรับใช้ดันทำพลาด คือแค่ทำให้เด็กน่ะบาดเจ็บ มีแผลเป็นตรงคิ้วแล้วก็หนีไปได้
อืม ตรงนี้แหละครับที่เรื่องมันพีคขึ้น แล้วโชคชะตามันพาเรื่องไปต่อยังไงครับเนี่ย
เวลาผ่านไปนานเลยค่ะ 14 ปี หวยกู้ก็โตขึ้น ได้เป็นข้าราชการตำแหน่งดี แล้วก็ถึงวัยต้องแต่งงาน พอสืบแม่สื่อก็แนะนำให้แต่งงานกับลูกสาวคนสวยของผู้ตรวจการเมือง ซึ่งแบบโปรไฟล์ดีมากเพียบพร้อมทุกอย่าง
ดูเหมือนชีวิตจะไปได้สวยตามที่หวยกู้ต้องการแล้วสิ
ถ้ามองผิวเผินก็ใช่ค่ะ แต่ในคืนแต่งงานหวยกู้ก็สังเกตเห็นว่าภรรยาคนสวยของเขาเนี่ยมีรอยแผลเป็นจางๆอยู่ที่คิ้ว
เอ๊ะ
ใช่ค่ะ
เขาก็สงสัยเลยลองถามดู ภรรยาก็บอกว่า อ๋อ ตอนเด็กๆเนี่ยเคยโดนคนร้ายทำร้ายจนเป็นแผลนี้ ตอนนั้นตามแม่นมซึ่งตาบอดไปต่างเมือง
วินาทีนั้นเลยหวยกู้แบบ ขนลุกเลยสิครับ นึกถึงคำทำนายเมื่อ 14 ปีก่อนได้ทันที
ใช่เลยครับ กระจ่างเลยว่าภรรยาที่ดูดีเพียบพร้อมอยู่ตรงหน้าเขาเนี่ย ก็คือเด็กหญิงลูกแม่ค้าขายผักคนนั้นนั่นเอง โชคชะตาที่ผู้เฒ่าจันทราลิขิตไว้ด้วยด้ายแดงน่ะ มันมีพลังจริง ๆ ฝืนไม่ได้เลย
โห
พอเรื่องนี้มันแพร่ออกไป คนก็เลยยิ่งศรัทธาในตัวเย่ว์เหล่า หรือผู้เฒ่าจันทรามากขึ้น แล้วก็เชื่อในพลังของด้ายแดงนี่แหละครับ
เป็นตำนานที่ฟังแล้วก็ ทั้งโรแมนติก แต่ก็แฝงความน่าเกรงขามของพรหมลิขิตจริง ๆ ครับ แล้วนอกจากเรื่องของเวกู้เนี่ย มันยังมีความเชื่ออื่น ๆ เกี่ยวกับด้ายแดงอีกไหมคะ
ก็มีอยู่บ้างครับ เช่น บางความเชื่อก็บอกว่า ด้ายแดงเนี่ยอาจจะเกิดจากแรงอธิษฐานของคู่รักในชาติก่อนๆ ที่เขาไม่สมหวังกัน
ค่ะ
หรือบางทีก็พูดถึงความยาวของด้าย ว่ามันจะค่อยๆ สั้นลงสั้นลงเมื่อคนที่เป็นคู่กันเนี่ยใกล้จะได้มาเจอกันแล้ว
อ๋อ แล้วด้ายก็จะขาดลงก็ต่อเมื่อมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตไปนะคะ
น่าสนใจจังครับ ทีนี้คำถามคือในยุคปัจจุบันเนี่ยยุคดิจิตอลยุคที่เราหาคู่กันผ่านแอปปัดซ้ายปัดขวามันดูง่ายไปหมด แล้วความเชื่อในผู้เฒ่าจันทราที่มันดูเก่าแก่มากๆเนี่ย มันยังอยู่ได้ยังไงครับ คนยังเชื่อกันอยู่เหรอ
ต้องบอกว่ายังอยู่ค่ะ แล้วก็แข็งแกร่งกว่าที่เราคิดอีกนะคะ โดยเฉพาะในแถบเอเชียตะวันออก หรือในกลุ่มคนจีนทั่วโลกเนี่ย ผู้คนยังเดินทางไปวัด ไปศาลเจ้าเพื่อขอพรเรื่องความรักจากท่านเย่ว์เหล่ากันแบบจริงจังมากๆเลย
แสดงว่าวัดดัง ๆ ที่มีชื่อเสียงเรื่องนี้ก็ยังคึกคักอยู่
คึกคักมากค่ะ อย่างถ้าไปไต้หวันนะคะ วัดหลงซานลองชาน Temple หรือวัดเสียไห่เฉิงหวง เสียไห่ City God Temple ในไทเปเนี่ย โอ้โห ถือเป็นสุดยอดปรารถนาของคนโสดเลย
ขนาดนั้นเลย
ค่ะ หรือที่ฮ่องกงก็จะมีวัดหวังตาเซียน วองไตซิน Temple อันนี้ก็ดังไม่แพ้กันเลยค่ะ
และในไทยนะครับ ในบ้านเราพอจะไปกราบไหว้ท่านได้ที่ไหนบ้างครับ
มีค่ะที่วัดมังกรกมลาวาสหรือที่เรารู้จักกันดีว่าวัดเล่งเนยี่ที่เยาวราชนะคะ
อ๋อ ที่เยาวราชนี่เอง
ใช่ค่ะ จะมีรูปปั้นท่านประดิษฐานอยู่ อาจจะต้องสังเกตหน่อยนะคะ จะเป็นรูปปั้นเทียบผู้เฒ่า ถือสมุดกับด้ายแดง หรือบางทีก็จะมีป้ายเขียนพระนามท่านเย่เชี่ยวเหลาเรนถ้าอ่านแบบแต้จิ๋วก็งวยแอลเหล่านังกำกับไว้ค่ะ
ครับครับพอพูดถึงเรื่องการไปขอพรเนี่ย มันมีขั้นตอนหรือแบบเคล็ดลับอะไรที่น่าสนใจไหมครับ ผมเคยได้ยินว่าบางคนเตรียมตัวเตรียมของไหว้กันละเอียดมาก
<laughs> มีค่ะ มีหลักการที่น่าสนใจอยู่ อย่างแรกเลยก็เรื่องของไหว้ เขาเชื่อกันว่าท่านเยื่อเหล่าเนี่ย ท่านชอบของหวานค่ะ
อ๋อ ชอบของหวาน
ใช่ค่ะ คนก็เลยนิยมถวายพวกลูกอม ช็อกโกแลต ขนมหวานต่างๆ แล้วก็นิยมให้เป็นจำนวนคู่ด้วยนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลเรื่องคู่ครอง
เข้าใจได้ครับ แล้ววิธีขอล่ะครับ ที่ได้ยินมาว่าต้องระบุสเปคให้ละเอียดละเอียดเลย อันนี้จริงไหมครับ
จริงค่ะ แล้วนี่คือจุดที่น่าสนใจมากเลยนะคะ หลักการก็คือหลังจากที่เราไหว้เทพองค์ประธาน ไหว้ฟ้าดินอะไรไปตามขั้นตอนแล้ว พอมาถึงตอนจะขอพรกับท่านเย่ว์เหล่าเนี่ย นอกจากจะต้องบอกข้อมูลส่วนตัวเราชื่อ สกุล วันเดือนปีเกิด อายุที่อยู่อะไรพวกนี้แล้วเนี่ย ช่วงสำคัญที่สุดก็คือการบรรยายคุณสมบัติของคู่ครองที่เราอยากได้ ให้มันชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยค่ะ
ชัดเจนนี่คือขนาดไหนครับ ต้องลงรายละเอียดเยอะไหม
ก็ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกเลยค่ะ หน้าตา รูปร่าง อายุ นิสัยใจคอ การงานฐานะ หรือแม้แต่ไลฟ์สไตล์ แบบว่ายิ่งละเอียดยิ่งดี
โอ้โหละเอียดขนาดนั้นเลย
ค่ะ แต่ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นไปได้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ขออะไรที่มันเพ้อฝันเกินจริงไป บางคนนี่ถึงกับจดเป็น list ใส่กระดาษไปอ่านให้ท่านฟังเลยนะคะ
จริงจังมาก
จริงจังค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยบางวัดก็อาจจะมีกระบวนการเหมือน ยืนยันคำขออย่างเช่น การโยนไม้เสี่ยงทายที่เรียกว่าไม้ปวยหรือเส้งปวยนะคะ
อ๋อ ที่เป็นไม้รูปพระจันทร์เสี้ยวสองอันประกบกัน
ใช่ค่ะ เพื่อถามท่านว่า โอเค ท่านรับคำขอเราไหมหรือว่าอนุญาตให้เรารับด้ายแดงไปได้หรือยังอะไรแบบนี้
ครับ แล้วพอท่านอนุญาตก็รับด้ายแดงมาแล้วก็เอาไปทำพิธีต่อ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะนำด้ายแดงที่ได้มาเนี่ยไปวนเหนือกระถางธูป3รอบตามเข็มนาฬิกา เหมือนเป็นการรับพลังมงคล แล้วก็นำไปเก็บติดตัวไว้ อาจจะใส่กระเป๋าสตางค์หรือบางคนก็ผูกข้อมือ ถึงแม้เดี๋ยวนี้จะเห็นเป็นแฟชั่นกันเยอะก็เถอะ
ใช่ครับ เห็นเยอะเลย
ค่ะ หรือบางคนก็อาจจะเช่าเครื่องรางเกี่ยวกับความรักจากวัดไปเสริมดวงด้วย
ฟังดูเป็นกระบวนการที่ต้องใช้ความตั้งใจความใส่ใจพอสมควรเลยนะครับ แล้วสำหรับกลุ่ม LGBTQ+ ล่ะครับ ท่านเย่าเหลาท่านโอเคไหมครับ เปิดกว้างแค่ไหน
อันนี้เป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วก็สะท้อนว่าความเชื่อมันก็มีการปรับตัวเนาะ คือท่านเย่ว์เหล่าเนี่ยถือเป็นเทพที่ชาว LGBTQ+ ให้ความเคารพมากเหมือนกันนะคะ มีความเชื่อว่าท่านมีบริวารทั้งชายและหญิงค่ะ เวลาไปขอพรเนี่ย ผู้ขอพรสามารถเลือกผูกด้ายแดงกับบริวารที่เป็นเพศเดียวกับคู่ครองที่ตัวเองปรารถนาได้
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ค่ะ เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดรับความรักในทุกรูปแบบ
ถือว่าท่านเป็นเทพที่ทันสมัยแล้วก็เข้าใจความหลากหลายมากๆเลยนะครับ ทีนี้พอเรามองภาพรวมทั้งหมดเลยตั้งแต่ตำนานมาจนถึงวิธีการปฏิบัติในปัจจุบันเนี่ยครับ มันมีแง่คิดอะไรที่เราพอจะดึงออกมาได้บ้างไหมครับ โดยเฉพาะสำหรับ คนวัย 30-40 ที่อาจจะกำลังครุ่นคิดเรื่องความสัมพันธ์เป็นพิเศษ
มีหลายประเด็นเลยค่ะ ที่ชวนให้คิดตามนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ เรื่องของความตึงเครียดระหว่างพรหมลิขิตกับการลงมือทำนะคะ คือตำนานเหวยกู้เนี่ยมันเน้นมากๆเลยเรื่องพรหมลิขิตที่แบบฝืนไม่ได้นะ ด้ายแดงผูกไว้แล้ว แต่การที่คนยุคปัจจุบันต้องเดินทางไปวัด ต้องเตรียมของต้องระบุสเปคละเอียดละเอียดเนี่ย มันคือการแสดงเจตจำนง แล้วก็การลงมือทำที่ชัดเจนมากๆเลยนะ
จริงด้วยครับ
มันเหมือนกับว่าเราเชื่อนะว่ามีโชคชะตา แต่ในขณะเดียวกัน เราก็พยายามจะกำกับโชคชะตานั้นด้วยตัวเองเหมือนกัน มันสะท้อนความซับซ้อนของความเชื่อในยุคนี้หรือเปล่าคะว่า เราอยากให้มีใครนำทางนะ แต่เราก็ยังอยากเลือกทางเดินของเราเองอยู่ดี
เป็นมุมที่น่าคิดมากครับ เหมือนเรายอมรับในพลังที่มองไม่เห็น แต่ก็ไม่ยอมปล่อยมือจากพวงมาลัยชีวิตตัวเองซะทีเดียว แล้วประเด็นอื่นล่ะครับ มีอีกไหม
มีค่ะ เรื่องของคุณค่าของความอดทนแล้วก็จังหวะเวลา อย่างเรื่องหวยกู้เนี่ย เขาต้องรอตั้ง 14 ปีนะคะ กว่าด้ายแดงจะนำพาเนื้อคู่มาให้ในรูปแบบที่เขาคาดไม่ถึงด้วยซ้ำซึ่งในวัย 30-40 เนี่ยบางทีเราอาจจะมีความกดดันเรื่องเวลา หรือชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนรอบข้างเนาะ
ใช่เลยครับ
เรื่องนี้มันก็เหมือนมาเตือนใจเราว่าความสัมพันธ์ที่ดีบางทีมันก็ต้องใช้เวลาในการบ่มเพาะนะ มันไม่ได้มาตามตารางที่เราขีดไว้เสมอไป การรอคอยอย่างเข้าใจจังหวะชีวิตเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งจำเป็นมากๆค่ะ
จริงครับ การเร่งรัดอาจจะไม่ใช่คำตอบเสมอไป แล้วไอการที่ต้องระบุสเปคละเอียดละเอียดตอนขอล่ะครับ อันนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง
อันนี้มันชี้ไปที่ความสำคัญของการที่เราต้องชัดเจนในใจตัวเองค่ะ คือการที่เราต้องมานั่งลิสต์คุณสมบัติที่เราต้องการเนี่ย มันเหมือนบังคับให้เราต้องกลับมาสำรวจตัวเองจริง ๆ ว่าเราให้คุณค่ากับอะไรในความสัมพันธ์กันแน่ ซึ่งคนในวัย 30-40 เนี่ย มักจะมีประสบการณ์ชีวิตที่ช่วยให้ตกตะกอนความต้องการที่แท้จริงได้ชัดเจนขึ้นแล้ว ไม่ใช่แค่ภาพฝันลอยๆ เหมือนตอนวัยรุ่น
อืม
การไปขอพรมันก็เลยอาจจะเหมือนเป็นกระบวนการทำความเข้าใจตัวเองไปในตัวด้วยซ้ำค่ะ
เหมือนใช้การขอพรเป็นเครื่องมือสำรวจความต้องการลึกๆของตัวเอง เออ น่าสนใจครับ
แล้วก็สุดท้ายนะคะ ในยุคที่ความสัมพันธ์มันดูซับซ้อน เปราะบางง่ายเนี่ย การมีอยู่ของความเชื่อในเทพผู้เมตตาอย่างท่านเยี่ยวเหลา มันก็เหมือนมอบความหวัง แล้วก็เป็นที่พึ่งทางใจให้กับหลาย ๆ คนนะคะ มันเป็นเหมือนเครื่องยืนยันว่าความผูกพันที่แท้จริง ความสัมพันธ์ที่ดีงาม มันยังคงเป็นไปได้อยู่ ช่วยให้เราไม่สิ้นศรัทธาในความรัก หรือการเชื่อมต่อกับคนอื่นนะคะ
มันทรงพลังมาก มันสะท้อนความรู้สึกที่เราอาจจะเคยมีว่า เออบางคนเข้ามาในชีวิตเรา เหมือนถูกกำหนดมาเลย หรือมีความผูกพันบางอย่างที่มันอธิบายยากจัง
ใช่เลยค่ะ มันไปแตะถึงความรู้สึกพื้นฐานมากๆของมนุษย์เลย เรื่องความผูกพันเรื่องโชคชะตา
ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งมากๆนะครับ ของผู้เฒ่าจันทรา หรือเยี่ยวเหล่า เทพผู้ผูกด้ายแดงแห่งรัก ตั้งแต่ตำนานเก่าแก่มาจนถึงความเชื่อร่วมสมัย แล้วก็ข้อคิดดีๆ ที่เราได้ลองสกัดออกมาคุยกันในวันนี้
ค่ะ เป็นการเดินทางผ่านความเชื่อที่มันผสมผสานกัน ทั้งเรื่องเล่าวัฒนธรรม แล้วก็เรื่องจิตวิทยาความสัมพันธ์ ได้อย่างน่าสนใจเลยค่ะ
ครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ผมมีคำถามอยากจะทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อเล่นๆครับว่า ถ้าด้ายแดงที่มองไม่เห็นเนี่ยมันมีอยู่จริง มันจำเป็นต้องผูกเฉพาะเรื่องคู่รักเสมอไปหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วมันอาจจะหมายถึงสายใยสำคัญอื่นๆ ในชีวิตที่พรหมลิขิตเหมือนกัน ที่ทำให้เราได้มาพบเจอ ได้มาเชื่อมโยงกัน อย่างเช่น เพื่อนแท้ที่อยู่ข้างๆเราเสมอ หรือคุณครู mentor ที่เข้ามาเปลี่ยนมุมมองชีวิตเรา หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานที่กลายเป็นส่วนสำคัญในการเติบโตของเรา เราจะเปิดใจรับรู้ แล้วก็ทนุถนอมด้ายแดงเหล่านี้ ในชีวิตของเราได้ยังไงบ้าง ลองนำไปขบคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวนิทานแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม nithaninlife เล่าชีวิตในนิทานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ